มาจ้าพี่น้องตำเส้นเล็กใส่ลูกชิ้นจ้า เทโคกอีกแล้วน้องแพทนะ อืม อืม
เบิ่งช่องนั้นแล้วก็มาเบิ่งช่องนี้พี่น้องวะ เฮ็ดเล่นไปพี่น้องคะ เฮ็ดได้ดีบ่
เกิดจะมาบอกใครเที่ยวเลยได้ไหม
เฮ็ดได้ดีบ่
อืม
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องคะวันนี้ได้ตำเส้นเล็กเด้อพี่น้องค่ะใส่เส้นก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะแล้วก็ใส่ลูกชิ้นรวมนะคะมาค่ะแซ่บๆน้ำกันขึ้นอยากกินมาลุยเย็นวัน
จ้ะ อืม เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้องค่ะมาเด้อได้หน่อไม้สดคือเก่าพี่น้องค่ะผักกาดบักแตง
ลุย เออ
กระเจี๊ยบแล้วก็นี่อยากจะโดนล่ะ
อัน
ผักเกษตรงามพี่น้องค่ะ
ที่บ้านเรียกกระเฉดน้ำ
ผักเกษตรน้ำ <laughs> มาได้ค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆน้องไผ่น้ำเมนวลคือเก่าจ้ะ อืม ลุยเลยติแพท
สวดมนต์วัน
อืม แซ่บ
เห็นหลายโพดเนาะ
เสียงก๋วยเตี๋ยวด้วยนี่ <laughs> มันได้หลายเนี่ย
มันอืดเลย
อืม
พี่น้องคะแบบลวกที่แรกอ้าวมันก็เป็นสีหน่อยๆว่ะ
อืมดื่มอีกเลย
เออ ได้ลวกตื้มอีกพี่น้องคะ จะได้เป็นนั่งสีแบบนี้ ลูกชิ้นกระไรแหละ
น้องแพทก็ชื่อว่าสาใจยายนวลอยู่แล้ว อืม อืม มันนัวจ้ะพี่น้องคะ อืม เมื่อหืนน้ำมันเนาะแพท
อืม
เป็นเฉยๆอ่ะ
จับ
มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ
ทำยังไง
เอ้า มันมาอย่างสี่เด้แพทมันหากันมันกอดกันมึงเนี่ย อืม อืม
มันใส่ซ้อนบ่
กินก๋วยเตี๋ยวใส่ซอสแบบแพ้ กินกับกระเจี๊ยบค่ะพี่น้องค่ะ อืม บ่รอดดอกไฟใส่ซอส นี่คือเหรอ อืม หาสีนี้ก่อนแพทคือสีแสบๆ โอ้พี่น้อง โอ้ มานะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม
ทำไงเหรอทำไงโผล่ไงโพ่
ข่อยบอกว่าทำได้ ข่อยย่างข่อยแพ้เจ้าเนาะ
ยังไงเดียวเบิร์ด
อืมหืม อืมอิหยัง
หืม
เอาตัวมันหลายเนาะ
มันน่าจะเดียวจะลูกสิ้นมาเนี่ย
จะว่าสิหลายย่านบ่เบิดเนาะ เออจัดให้ตัวเนาะ ต้องได้อีก
เบิดแล้ว เบิดแล้วเป็นสิ้น
เบิดก็สิจมให้เฮาติบัดนี้ อิหยังก็มาลงเฮาเบิดดิ ไม่เห็นแพตตี อืม
เดี๋ยวจะลูกสิ้นมา
อืม มันก็เบิดได้
ลูกสิ้น เจ็ดสิบบาทใส่เบิดเลย
หืมมันก็เบิดได้แพท เสียน
ยันได้บ่หลาย นั่นสิเหรอพี่น้องค่ะ
ผู้ใดมาสวดดวดแท้ น้องแพทเดือดแท้เลย กินเส้นจนเบิด
เฮ็ดหยังเฮ็ดบ่เบิ่ง
อืม
มีสองคน
มากินน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องกินกับแพทช่องกินกับพ่อยให้แม่นวลในเด้อจ้ะ สองแม่ลูก กับช่องกินกับพ่อยกับช่องกินกับแพทจ้ะพี่น้องค่ะ
เบิ่งช่องนั้นแล้วก็มาเบิ่งช่องนี้พี่น้องว่ะ
มีลูกสาวสองคน
เฮ็ดเล่นไปพี่น้องคะ เฮ็ดได้ดีบ่
เกิดจะมาบอกใครเฮ็ดเลยได้ไหม
เฮ็ดได้ดีบ่
อืม ข่อยสิเฮ็ดคักมันแม่เขาบ่ได้น้ำเจ้าหรอก ว่า เชิญแล้วแล้วทั้งๆเดียวสิมาว่าเฮ็ดเล่นไปพี่น้องขามันแม่บอกคือเนาะ
กินจนตุ้ยบัดเด้
อืม
เฮ็ดดีๆก็ได้พี่น้อง
เออ มาเฮ็ดเล่นจังได๋ อืม แซ่บ
เหลือแต่ลูกชิ้นมาเนี่ย ไปตลาดมื้อนี้เห็นพวงไก่อยากกินอยากกิน
อืม
อ่อม
พี่น้องก็ขออยู่เด้อล่ะ อยากให้น้องแพทเฮ็ดเมนูใดก็เม่นมาบอกได้จ้ะพี่น้องค่ะลางเที่ยก็
อ่อม
อ่านอยู่เด้อจ้ะแต่ว่ามันหาวัตถุดิบบ่ได้จ้ะพี่น้องค่ะ อ่านทุกคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจจ้ะพี่น้อง อืม ตั้งใจไปหาแต่มันไม่มีจ้ะ อืม อาหารที่จะอร่อยคือเหี่ยวออก อืม ผักก็กรอบมาก
ถาดนี่เขากินซี่คนจะอิ่มเลย
เจ้ากินเบิดก่อนเจ้าสิเบิดเวลาก่อน อืม แค่หมูกรอบมาก แค่น้ำมักโดนยังกรอบมาก
แคบหมูติดตะกร้าไว้ใต้คอมเมนต์นะพี่น้องค่ะ
พี่น้องว่า สั่งว่าเป็น แต่แม่งสั่งมาเป็นแต่แผลเลยติดตะกงตะกาเอิ่นหาตะลูก มันว่ากับบ่เก่งเลยจ้ะ อันยังได้ยังเอิ่นหาตะลูก
แซ่บ
อืม
มีชีสอยู่ข้างใน
แซ่บปานนี้บ้านกับบ้านเถอะนะ เป็นอย่างอื่นอย่าบ้าน
อืมอิหยังล่ะอย่างอื่น
กุ้น
อืม มันเหลือไอ้เตี๋ย มันบานก็หนาเนี่ย ยังค้าเบียดกันมาสั่น
ไว้บอกก็แต่ ว่าแบบคนละ
อันนี้อร่อย
อืมน้ำมันอ่อนอ่อนเนาะ อืม อืม
เอาละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะได้กินมุมมามกันมาสุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ